นี่เรามาดูตัว ลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับ BAJA นะครับ ดูกล่องก่อน นี่จะเป็นกล่องลักษณะนี้นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็คือ สเปคก็คือจะเป็นโพลีโพรไพลีน cone ก็คือเป็นพลาสติกนะครับ กันน้ำนะครับ แม่เหล็กก็คือหนัก สามสิบ ออนซ์ ขอบยางนะครับ แล้วก็มีสอง voice coil นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ power เรามาแกะกล่องดู แกะทางไหน โอเค แกะดูนะครับ ยี่ห้อ BAJA นะครับ Subwoofer สิบสอง นิ้ว อันนี้เป็นของ อเมริกานะครับ บางคนถามว่าอันนี้เป็นลำโพงบ้านหรือลำโพงรถยนต์ ก็คือ น่าจะใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ใครจะไปซื้อเป็นลำโพงบ้านก็ได้ หรือว่าลำโพงรถยนต์ก็ได้นะครับ แกะมาดู ก็จะมีสัญลักษณ์ของ BAJA ตรง โคนนะครับ ก็นี่เป็นขนาดแม่เหล็กนะ เป็นโครงปั๊มนะครับ ข้างหลังเขียนว่า สี่ โอห์มนะครับ เป็นซับวูเฟอร์ รุ่น บี เอ็กซ์ สิบสอง นะฮะ โคนนี่เป็นพลาสติกนะครับ ก็กล่องบรรจุภัณฑ์ค่อนข้าง สวยดีทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดชั่งน้ำหนักกันดูว่า น้ำหนัก ตัวนี้เนี่ย กี่กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวมีเครื่องชั่ง โอเค เดี๋ยวเรามาชั่งกัน นะฮะ ก็คือตัวนี้พูดถึงแม่เหล็กมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับลำโพงรถยนต์ทั่วไป ก็ ถ้าใครชอบ แม่เหล็กใหญ่เนี่ยก็ข้ามตัวนี้ไป แต่ว่าถ้า จะเอาไปติดแทนลำโพงบ้านหรือว่าอะไรก็ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เรามาชั่งน้ำหนักกันนะครับ สามจุด ประมาณ สามจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ที่ร้านเหลืออยู่ไม่กี่ตัวละ ก็ถ้าใครสนใจก็ ราคาไม่แพงนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ